มิสเตอร์ DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 622 สาขาตลาดสวนบางแสง คลองบางปรากฏ มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 นี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม limited edition หรือกระบอกน้ำ 2,000 มิลลิลิตรจากมิสเตอร์ DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 นี้ เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า 18,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่มิสเตอร์ DIY มากกว่า 600 สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 นี้ ที่มิสเตอร์ DIY สาขาตลาดสวนบางแสง คลองบางปรากฏเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม limited edition หรือกระบอกน้ำ 2,000 มิลลิลิตรจากมิสเตอร์ DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่มิสเตอร์ DIY สาขาตลาดสวนบางแสง คลองบางปรากฏ อย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ DIY สาขาที่ 622 สาขาตลาดสวนบางแสง คลองบางปรากฏ